ฮัลโหล สวัสดีครับผมเพื่อนๆพบกันอีกแล้วนะครับกับน้องไหวมะเขือม่วงนะครับจากไม่ไหวบอกไหว Channel นะครับผมโอเควันนี้นะครับเราจะมา โชว์ skill ระดับเทพนะครับผมโอ้โห skill นี้คิดขึ้นมาเองนะครับผมคลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้ทำตามนะครับโอเค คืออย่างนี้ skill นี้มีชื่อว่า <laughs> กูคิดเองนะครับแล้วก็มั่วด้วยครับ skill ไหลไปตามน้ำแล้วไปสร้างเขื่อนดักน้ำโอเค <laughs> กูคิดได้ไงวะแม่งโคตรเก่งชิบหายโอเคก็คือ คือเทคนิคของเราก็คือว่า เราจะลองเก็บสถิติดูก่อนว่ามันเสียไปเท่าไหร่แล้วมันได้ไปเท่าไหร่สักสองสามรอบเพื่อนๆแล้วพอเราก็ใส่ตาตาละแบบบิด bet ที่ต่ำๆไปก่อนแล้วทีเนี้ย พอเรา มันเหมือนกับว่าเออมันสมมติว่าครั้งนี้เราเสียไปสี่ใช่ป่ะ แล้ว สี่แล้วมันได้ไงเพื่อนๆเราก็นับไปหนึ่งสองสามสี่แล้วเราก็ค่อยไป bet เพิ่ม <laughs> เนี่ยอันนี้แหละคือ skill เทพ <laughs> skill เทพของน้องมะเขือม่วง โอเค อ่ะลองลองเริ่มที่ bet สี่บาทกันนะเพื่อนๆอ่ะลองลองลอง skill นี้ อย่าเอาไปใช้นะครับผม โอเคลอง อ่ะเสียหนึ่งนะเพื่อนๆ เสียสองนะครับผม เสียสามอ่ะไป เสียเสียสามอ่ะเสียสามอ่ะอยู่ที่สามนะเพื่อนๆเดี๋ยวเก็บอีกสักสองสามซ้ำโอเค เสียหนึ่ง เสียสอง เสียอ่าเหี้ยออกมาสองสามสองแล้วนะเพื่อนๆโอเคเก็บใหม่สามกับสองนะสามกับสองนะ ไป หนึ่งนะเพื่อนๆสองนะเพื่อนๆ อ่าสองนั่นแสดงว่ามันสามสองสองนะเพื่อนๆเอาอีกเอาอีกสักสองตา เดี๋ยวเราค่อยมาหาค่าเฉลี่ยมัน โอ้โหแม่งกู skill คณิตศาสตร์เทพชิบหาย ไป เสียหนึ่งนะเพื่อนๆเอ้ยไม่เสียโว้ยไม่เสียครับไม่เสีย ไม่คิดเท่าไหร่นะสามสองสองใช่ป่ะเสียไปสามสองสองนะหนึ่งนะเพื่อนๆอ่า สอง สามไอ้สองนะสองแล้วนะสามสองสองสองแล้วนะเพื่อนๆอ่ะอีกรอบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไอ้เหี้ย หก อ่าสามสองสองสองหก ค่าเฉลี่ยเท่าไหร่วะ สามสองสองหกอ่ะประมาณสี่อ่ะมันประมาณสี่นะค่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณสี่นะใช่ปะใช่ปะวะแม่งกูเครื่องคิดเลขกูไปไหน ช่างเถอะอ่ะประมาณสี่เพื่อนๆอ่ะ เรามาลองเทคนิคเทคนิคของน้องมะเขือนะโอเค เราตีไปก่อนต่ำๆไปก่อนหนึ่ง อ่าไปก่อนมันได้อยู่ อ่าไม่เป็นไรมานับใหม่ ถ้าเสียนับหนึ่งนะ สองนะเพื่อนๆสามนะเพื่อนๆเอ้ยเฮียอ่าเอาใหม่เอาให้ได้สี่ ก็คือสี่ครั้งเบ็ดขึ้นนะแล้วค่อย ลงมา อันนี้คือแนะนำให้เล่นตาน้อยๆไปก่อนนะเพื่อนๆเพราะมันเป็นเหมือนกับว่าเป็นการลองเล่นอ่ะคือเป็นเทคนิคที่กูมั่วขึ้นมาครับเพื่อนๆโอเคปะ อย่าทำตามนะอย่าทำตามนะบอกไว้ก่อน อ้าวสวยงามห้าบาท อ่ะนับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่โอเคคราวนี้เบ็ดเพื่อนไปเลย เป็นเท่าไหร่ยี่สิบไปตานี้ได้ชัวร์ นี่ไง เทพชิบหายเทพสล็อตมาแล้วครับเทพสิบเทพสล็อตสองพันยี่สิบเอ็ดอ่าจัดไปมานับใหม่เฮ้ยกูลืมเบ็ดลง เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยคูณสองโอ้ยดีนะไม่เบ็ดลงอ่ะ ว้าว จัดไปสิครับจัดไปสิครับอ้าว เจ๋งเป้งครับผม เอ้ยเฮียกูลืมลืมเบ็ดลงเบ็ดลงก่อนสี่เสียไปหนึ่งแล้วเพื่อน เอ้ยเฮียเสือกได้ เสือกได้ดวงมันคือดวงไง โอเคเอาใหม่นะใหม่ หนึ่ง สองเอ้ยเฮียหนึ่งนะหนึ่งนะเมื่อกี้หนึ่งนะเอาใหม่ เท่าไหร่ศูนย์สี่ศูนย์แปด หนึ่ง อ้าวสอง สาม ตอนนี้ได้ไหมตอนนี้ได้ไหม สี่ไม่ได้อ่ะเพื่อนๆเบ็ดขึ้น สี่สิบนะไปตอนนี้ได้ชัวร์ชัวร์อีเหี้ยไม่ได้แม่ง อีเหี้ยเอ้ยได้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  โอ้โห ไปอีกตาหนึ่งคิดว่าได้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอามาเบ็ดลงก่อนมันได้แล้วเบ็ดลงไปอีกสี่นะเพื่อน หนึ่งเอ้ยเหี้ยเสือกได้คูณสองแม่งโอ้โหเหี้ยเหี้ย คูณสองด้วยคูณสี่ด้วยเอา โอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่ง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  กูเล่นอะไรของกูเนี่ย หนึ่ง สอง อ่า ไม่ได้ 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 <laughs> กูตลกกับตัวเองชิบหาย <laughs> เอาหนึ่งนะเพื่อนๆ สอง เอ้ยเฮียเอ้ย สวย สวย ทำไมกูไม่เบ็ดขึ้นวะ เบ็ดเป็นสิบดีกว่า เอาสิบดีกว่า ใส่ตาต่ำๆไปที่สิบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ขึ้น ไป ร้อยแม่งเลย จัดไป อีเหี้ยไม่ได้ ขออีกตาหนึ่งได้แน่ โอ้โห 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 มา มา ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ขอลงก่อน ลง อ่ะ อีกตาหนึ่ง อีกตาหนึ่ง ว้าว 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 ดีนะ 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 ที่ไม่เบ็ดลงอ่ะ เอาไปอีก ไปอีก ไปอีก ไปอีกครับ หมดแล้ว โอเค ลงก่อน ลงไปที่สิบบาท ไป โอ้ เสือกได้แม่ง โอ้โห เสือกคูณสองอีก เสือกคูณสองอีก โอ้โห เสียใจ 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 ไม่เป็นไร ก็ยังได้กำไรอยู่ อีก อีก มา อีก มาอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เบ็ดขึ้นครับ ไป สี่สิบ มาเลย อีเหี้ยไม่ได้ มาอีกตาได้ชัวร์ ได้ นี่เห็นไหม โอ้โห กูน่าใส่ร้อย โอ้โห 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 อุ้ย เพื่อนๆ เจ๋งครับ เทคนิคผม โอเค เทคนิคนี้ถือว่าพอใช้ได้นะเพื่อนๆ คือโอกาสที่จะเป็นไปตามที่น้องไหวมะเขือบอกอ่ะ มันจะประมาณเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะอะ โอเค โอเค เทคนิคนี้ถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ เจ๋งว่าเราเจอแล้วครับ เทพสล็อตครับผม สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โห สถาปนาตัวเองครับ โอ้โห โอ้โห โอเคครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย